สวัสดีค่ะ ค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับช่อง Natta สาวบุรีรัมย์พลัดถิ่นค่ะ มื้อนี้นัทก็จะมาแชร์ประสบการณ์ของนัทเองเนาะค่ะ ตามคอนเทนต์แล้วเนาะค่ะ ที่ว่าการที่เรามาอยู่เมืองนอก ประสบการณ์สอนให้เราเก่งขึ้นเนาะค่ะพี่น้องจ๋า เก่งขึ้นในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าเฮามาอยู่เมืองนอกแล้วมาท้าตีท้าต่อยเนาะค่ะ มีปัญหา มีเรื่องมีราวกับคนอื่นอยู่เมืองนอกเนาะค่ะพี่น้อง บ่ได้แม่นแบบนั้นเนาะค่ะ เก่งขึ้นหมายถึงว่าเฮาแบบเปรียบเทียบจากที่นัทเคยอยู่ไทยเนาะค่ะพี่น้องจ๋า อย่างเช่น นัทขับรถบ่เป็นอยู่เมืองไทย เพราะว่านัทก็บ่มีเงินซื้อรถมาขับเนาะค่ะพี่น้อง อย่างที่นัทได้ขับได้ขี่ก็คือจักรยานค่ะพี่น้อง สองล้อ <laughs> ประมาณนี้เนาะค่ะ ขับจนฮ้างค่ะพี่น้อง ฮ้างจนฮ้างจนได้ซ่อม ซ่อมแล้วซ่อมอีกค่ะพี่น้องจ๋า ยางรั่วก็ปะแล้วปะอีกเนาะค่ะพี่น้อง รถจักรยานเนาะค่ะ แต่ว่าพอมาอยู่เมืองนอกปุ๊บเนาะค่ะพี่น้อง นัทบ่เคยมีรถ นัทก็ได้มีรถเนาะค่ะ พอตอนนั้นมาอยู่เมืองนอกกับสามีฝรั่งเนาะค่ะพี่น้อง บัดนี้นัทก็ขับรถก็บ่เป็นพี่น้อง ขับรถบ่เป็น บัดทีนี้นัทก็ตอนมาอยู่ใหม่ๆเนี่ย คือว่านัทงานก็บ่ทันได้เฮ็ดเนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่าก็อยากเฮ็ดงาน พยายามหางานเนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่าภาษาเจ้าของบ่แน่น เคยสมัครงานภาษาบ่แน่น เขาก็บ่รับเนาะค่ะพี่น้องจ๋า บัดนี้นัทก็พยายามหา หา หาเนาะค่ะพี่น้อง บัดทีนี้ก็แฟนก็เลยว่าถ้าเธอไปเฮ็ดงาน เธอก็ต้องขึ้นรถบัสนะ ถ้าเธอได้งานแล้ว เธอก็ต้องขึ้นรถบัสนะ เพราะว่าเธอขับรถบ่เป็น แล้วอีกอย่าง ถ้าเธออยากขับรถเป็น เธอต้องเรียน เธอต้องฝึก เธอต้องหัด เพราะว่าเผื่อวันใดวันหนึ่งฉันบ่อยู่ หรือว่าฉันไปเฮ็ดงาน หรือว่ามีเรื่องหยังสำคัญจั่งซี้ เธอก็ได้ซ่อยเหลือฉันได้ ได้แบ่งเบาฉันได้ ประมาณนี้ค่ะพี่น้อง ประมาณว่าแบ่งเบาภาระเนาะค่ะพี่น้อง แฟนอาจจะเฮ็ดงานจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง ติดธุระ นัทอาจจะมีคล้ายๆว่ามีนัดกับคุณหมอ หรือว่ามีนัด มีนั่นมีนี่ที่แบบว่าธุระสำคัญที่จะต้องไปเฮ็ดแล้ว นัทขับรถบ่เป็น นัทไปเองบ่ได้ ประมาณเนี้ยค่ะพี่น้องจ๋า แฟนก็เลยบอกว่า เธอต้องเรียนรู้นะ เธอต้องฝึกขับรถนะ เธอต้องหัดนะ ประมาณนี้เนาะค่ะ แต่ว่าก่อนที่จะมาหัดขับรถเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิเว้าเรื่องนี้ให้ฟัง บ่รู้ว่าสิขำหรือสิจั่งใดดีเนาะค่ะพี่น้องจ๋า มีเรื่องมีอยู่ว่าเนาะค่ะพี่น้องจ๋า <laughs> ก็นัทก็ตอนนั้นนัทได้งานเนาะค่ะพี่น้อง นัทได้งานเฮ็ดเนาะค่ะ แต่ว่าช่วงนั้นนัทกำลังหัดขับรถเนาะค่ะพี่น้องจ๋า นัทได้งานเฮ็ดก็อยู่บ้านพักคนชราค่ะพี่น้อง บัดทีนี้นัทก็ขับรถบ่ทันเป็น นัทก็เลยขึ้นรถบัสเนาะค่ะ มื้อสองมื้อไปน่ะขึ้นรถบัสถืกเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าภาษาอังกฤษก็บ่แน่นค่ะพี่น้อง แต่ว่าได้งานเนาะค่ะพี่น้อง บัดทีนี้ ขึ้นไปมื้อที่สามพี่น้อง ขึ้นรถบัสผิดค่ะพี่น้อง เลิกงานแล้วมารอรถบัสเนาะค่ะ บัดทีนี้ป้ายเขาก็เขียนบอกอยู่ค่ะ เป็นชื่อเมืองนั้นเมืองนี้เนาะค่ะพี่น้อง มันแนมไกลๆค่ะพี่น้อง ก็นึกว่าแต่นิวทาวนาด มันบ่แม่นนิวทาวนาด มันเขียนว่าคอมเบอร์ บัดทีนี้มันก็เปลี่ยน มันเขียนเมืองแล้ว มันก็เปลี่ยนเป็นเมืองอื่น เป็นอันนี้อื่น บ้านอื่นนะคะพี่น้อง บัดนี้มันไวค่ะพี่น้อง นัทก็แนมบ่ค่อยถนัด แต่ว่าสีรถน่ะสีคือกันค่ะพี่น้อง บัดทีนี้นึกว่าแต่มันมานิวทาวนาด แต่กี้นัทอยู่นิวทาวนาดเนาะค่ะ นัทบ่ทันได้ย้ายมาคอมเบอร์เท่าทุกวันนี้เนาะค่ะพี่น้องจ๋า สิบอกให้ฟังเนาะค่ะ <laughs> บัดทีนี้นัทก็โบกขึ้นเนาะค่ะพี่น้องจ๋า นัทก็ขึ้นเรียบร้อย พอแต่ขึ้นไปแล้ว ก็เลยรถบัสมันก็เลี้ยวขวาไป นัทก็ เอ้า รถบัสมันคือบ่ไปเส้นตรงที่นัทเคยขึ้นทุกที มันคือเลี้ยวขวา บาดนี้เริ่มแบบเอะใจแล้ว เอ้า ขึ้นรถบัสผิดบ่หรือจั่งใด เอ้า ฉันนั่งรถผิดบ่หรือจั่งใด แบบว่า แบบย้านแล้ว ความกลัวกำลังหัวใจก็เต้นตุ๊บๆ เอ้า บาดนี้สิไปลงหม่องใดล่ะบาดนี้ <laughs> บาดนี้ก็เห็นนักเรียนขึ้นเนาะ ก็เลยแบบว่านั่งใจเย็นจักแป๊บหนึ่ง แต่ว่าใจน่ะตุ๊บๆแล้ว สิเฮ็ดจั่งใดดี คิดย้าน ทั้งอยากฮ้องอยากไห้ก็พ้องเนาะค่ะพี่น้องจ๋า เพราะว่าครั้งแรกเนาะค่ะ เพราะว่าภาษาเฮาก็บ่เก่งเนาะค่ะพี่น้อง ทั้งย้านๆ กล้าๆ กลัวๆ มันแบบว่ามาแบบปนกันเบิดเลย จังหวะนั้นเนาะค่ะ บ่ฮู้สิเฮ็ดจั่งใดดีนะคะพี่น้อง บาดนี้ก็เลยเห็นนักเรียนอันผู้ชายนั่นขึ้นรถบัสนำ บาดนี้เขาเจ้าก็กดลงเนาะค่ะพี่น้อง นัทก็เลยว่า เอ้า เป็นใดเป็นกัน บาดนี้สิลงหม่องใดก็ลง บาดทีนี้ก็มีโทรศัพท์อยู่ ก็ยังบ่ทันได้โทรหาแฟนเนาะค่ะพี่น้อง ก็เลยลงตามเด็กน้อยนักเรียนผู้ชายนั่น ยังเป็นวัยรุ่นเนาะค่ะพี่น้อง ก็เลยเรียกเด็กน้อยวัยรุ่นนั่นว่า เธอซอยฉันได้บ่ ฉันมีโทรศัพท์ ฉันหลงทาง ว่าซั่น <laughs> ฉันบ่เคยมาทางนี้จักเทื่อในชีวิตของฉัน ว่าซั่น นั่นเป็นครั้งแรก ฉันหลงทาง ว่าซั่น ฉันขึ้นรถอันผิด ก็เลยว่าจั่งซี้เนาะค่ะพี่น้องจ๋า ก็เลยบอกฝรั่งเด็กน้อยนะคะ นักเรียนนั้นว่า เธอคุยกับแฟนสามีฉันได้บ่ บอกว่าฉันบ่รู้ว่าฉันอยู่หม่องใด ฉันลงอยู่หม่องใด เพราะว่าข้างทางสองข้างทางมันเป็นแบบว่าฟาร์มนะคะพี่น้อง หม่องเขาเจ้าแบบว่าเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะนะคะพี่น้องจ๋า แล้วก็ปลูกผัก มันก็บ่ค่อยมีบ้านคนค่ะพี่น้อง ก็มีบ้านห่างๆประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้องจ๋า นั่นล่ะค่ะ นัทก็เริ่มสิฮ้องไห้ละ ตาเริ่มแดงแล้ว ใจนัทแบบว่าบ่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วค่ะพี่น้อง คือว่าย้านค่ะพี่น้อง ด้วยความย้านเนาะค่ะ หลงทาง <laughs> ขึ้นรถบัสผิดเนาะค่ะ <laughs> บัดทีนี้มันก็บ่มีบ้านคนนำ ก็เลยย้าน ก็เลยนึกย้าน พอดีเด็กนักเรียนก็คุยกับแฟนนัทเนาะ ก็บอก แต่ว่านัทก็บ่รู้ว่าแฟนนัทเข้าใจขนาดใดจั่งใดเนาะค่ะพี่น้อง แฟนนัทก็ถามนัทเนาะว่านัทอยู่แถวใด นัทก็เลยว่าฉันบ่รู้ ฉันแนมหาป้าย มันก็บ่เห็นมีป้ายเขียน แต่ว่าป้ายมันอยู่ไกลๆนะคะพี่น้อง ก่อนสิมาถึงนัทนะคะพี่น้อง ป้ายมันอยู่ไกลๆ มันเลยเหลียวบ่เห็นเนาะค่ะ ด้วยความแบบว่าตกใจ ความกลัว มันก็เลยเฮ็ดให้นัทเหลียวบ่เห็นป้ายอิหยังเลยตอนนั้นเนาะค่ะ คือแบบสิฮ้องสิไห้ แฟนก็เลยบอกว่า เธอใจเย็นๆ เธอใจเย็นๆ เธอบ่หลงดอก ประมาณนี้ แต่ว่าเธอหั้นบ่ฮู้ว่าเธออยู่ไสแค่นั้นนะพี่น้อง บัดทีนี้แม่ของเด็กน้อยนักเรียนนะคะ ขับรถผ่านมาพอดี เขาเจ้าคงสิเป็นห่วงลูกเขาเจ้า เขาเจ้าคิดว่าแม่ญิงคนนี้คนแปลกหน้าผมดำ มาเฮ็ดหยังกับลูกชายฉัน หยังประมาณนี้นะคะพี่น้อง เขาเจ้าก็ฟ้าวจอดรถ เขาเจ้าก็ฮ้องเอิ้นลูกเขาเจ้าว่าเป็นหยัง มีหยัง อิหยังซี้ประมาณนี้นะคะพี่น้องจ๋า ทางลูกชายก็เลยบอกว่าแม่ญิงคนเนี้ยหลง ขึ้นรถบัสหลง น่าสงสารเขา เธอซอยเขา แม่ญิงคนนี้ได้บ่ ทางลูกชายก็เลยว่าเนาะ ทางผู้แม่ว่าเธอกลับบ้านไปเลย เธอไม่ต้องเป็นห่วงทางนี้ เดี๋ยวฉันจะจัดการเอง ทางแม่วัยรุ่นก็เลยว่าจั่งซี้เนาะค่ะพี่น้องจ๋า เพิ่นก็เลยขับรถมาหานัทเนาะค่ะ เพิ่นบอกให้ลูกเพิ่นกลับเนาะค่ะ เพิ่นทั้งเป็นห่วงลูกทั้งย้านว่าโดนหลอกจั่งซี้นะคะพี่น้อง เพราะว่านัทเป็นชาวต่างชาติเนาะค่ะ บัดนี้เขาเจ้าก็เลยว่า เธอมาจากไส เธออยู่ไส เธอพักอยู่ไส ประมาณนี้เนาะ ถามนัท นัทก็เลยว่านัทอยู่นิวทาวนาด แต่ว่านัทก็อยู่แถวสคับโบนะคะ แต่ว่านัทก็จำได้แน่ จำบ่ได้แน่เนาะค่ะพี่น้องจ๋า นัทก็บอกเขาเจ้าไป เขาเจ้าก็เลยว่า พอดีฉันจะไปทำธุระอยู่แถวอาสดาพอดี บัดทีนี้เพิ่นก็เลยว่า แล้วแฟนเธออยู่ไส เธอโทรได้บ่ เดี๋ยวฉันจะบอกคุยกับแฟนเธอเอง ว่าซั่นนะ ว่าให้แฟนเธอมารับอยู่หม่องใด ประมาณนี้เนาะค่ะ นัทก็เลยโทรหาแฟน ก็เลยนัดกันที่อาสดาดันโดนัลเนาะค่ะพี่น้อง อาสดาดันโดนัล ตอนนั้นก็บ่ทันฮู้จักดันโดนัล <laughs> บ่ทันฮู้จักเนาะค่ะ เพราะว่ายังใหม่ๆ เนาะค่ะพี่น้องจ๋า บัดนี้ทางแม่ญิงคนนี้ก็เลยขับรถไปส่งนัทอยู่อาสดา แม่ญิงคนนี้ก็สิไปช้อปปิ้งอยู่อาสดาพอดี ก็เลยไปจอดรถอยู่อาสดา นัทก็ฮ้องไห้เว้าไปนำทางเนาะค่ะพี่น้อง <laughs> ฮ้องไห้นำเขาเจ้า เขาเจ้าก็ว่าไม่ต้องกังวล เธอบ่หลงอันนี้ดอก จั่งใดก็ต้องเจอสามีเธอคือเก่า ประมาณนี้เนาะ แบบว่าขวัญเสียขวัญหล่นนะคะพี่น้อง แบบว่าย้านนะคะพี่น้อง ครั้งแรกมันก็เป็นประสบการณ์ของนัทเนาะค่ะพี่น้อง ว่า เออ ครั้งหนึ่งเฮาเคยหลงทางเนาะค่ะพี่น้องจ๋า <laughs> ตอนนั้นแบบว่านัทคิดย้อนหลังแล้วนัทก็เป็นตาอยากหัวนะคะพี่น้อง แต่ว่าเจอโดยตัวเองจริงๆ น่ะ มันหัวบ่ออกพี่น้อง มันแบบว่ามันย้านเนาะพี่น้อง มันย้าน มันบ่ฮู้ว่าสิจั่งใดจั่งใด ถ้าแม่นบ่เจอนักเรียนผู้ชายนี่ นัทสงสัยต้องไปหาคนขับรถบัส นั่งจะสุดสายค่ะพี่น้อง แล้วก็บอกเขาเนาะค่ะพี่น้องจ๋า นั่นล่ะ <laughs> นัทก็คงสิเฮ็ดแบบนั้นเนาะค่ะพี่น้อง ทีนี้ก็พ้อแฟนเนาะค่ะ แฟนก็กอด แฟนก็ลูบหัวเนาะค่ะว่า <laughs> เธอบ่เป็นหยังดอก เธออยู่กับฉันแล้ว ว่าซั่นนะ ฉันจะพากลับบ้าน ว่าซั่นนะ <laughs> นั่นละ หลังจากหั้นมา ฉันจะตั้งใจหัดขับรถ ฉันจะขับรถให้ได้ ฉันจะบ่หลงทางอีกแล้ว ฉันจะตั้งใจขับรถ ฉันจะเรียนรู้ให้ได้ ว่าซั่นนะ ในความคิดเนาะค่ะ บาดทีนี้หลังจากหั้นเนาะค่ะพี่น้องจ๋า ก่อนที่จะเรียนขับรถกับครูฝึกสอนขับรถเนาะค่ะพี่น้องจ๋า ก็แฟนนัทก็เป็นคนแบบว่าสอนเอง ตอนแรกก็สอนอยู่หม่องพับลิกพาร์คเนาะค่ะ ไปที่เงียบๆ ซะก่อน สอนว่า เออ นี่พวงมาลัยนะ นี่เบรกนะ นี่ก็เป็นเกียร์จั่งซั้นจั่งซี้ เกียร์ 1 เกียร์ 2 เกียร์ 3 เกียร์ 4 เกียร์ 5 เกียร์ 6 ไป แล้วก็บาบาบาเนาะค่ะ ก็สอนแบบพื้นฐานนะคะ ความรู้ในรถเนาะค่ะพี่น้องจ๋า ก็รู้แหน่บ่รู้แหน่เนาะค่ะพี่น้อง ก็ให้แฟนอธิบายเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าภาษาอังกฤษนัทบ่แน่นเลย มาใหม่ๆนี่บ่แน่น บอกตรงๆว่านัทงูๆปลาๆ ประโยคเซนเทนซ์นี่บ่ได้ติดกันเด้พี่น้อง จับใส่จับใส่ มือสนทนากับแฟน ยังว่ามั่วๆไปเลยพี่น้อง นั่นล่ะ แต่ว่าแฟนเนาะ เพิ่นอยู่นำเฮา เพิ่นก็พอสิฮู้เนาะค่ะพี่น้อง ว่าเฮาสื่อถึงอิหยัง หมายถึงอิหยังนะคะพี่น้อง ประมาณนี้เนาะ บัดทีนี้พอแต่เพิ่นบอกแล้ว มื้อต่อมาพี่น้อง แฟนนัทพาออกถนนใหญ่ <laughs> แฟนนัทพาออกถนนใหญ่ ซึ่งถนนใหญ่ที่นัทบ่เคยไปเลยพี่น้อง ถนนจริงๆเลยบาดนี้ คล้ายๆว่าสอนเฮาแค่มื้อสองมื้อพื้นฐาน แล้วพาเฮาออกถนนใหญ่เลย นัทแบบใจนัทนี่แบบตุ๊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 บ แบบนัททั้งฮ้องไห้ทั้งย้านบาดนี้ นัทโอ้ย ฉันบ่อยากขับรถแล้ว ฉันบ่อยากหัดขับรถแล้ว ด้วยความรู้สึกเนาะค่ะพี่น้อง แบบงอแงแล้วบาดนี้ นัทแบบใจหายใจคว่ำขวัญเสียเบิดนะคะพี่น้อง แฟนก็ฮ้ายให้ อันเพิ่นบอกให้กดตัวนั้น กดสิกแนล เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา หยังประมาณนี้เนาะ ถนนใหญ่เนาะพี่น้อง แล้วมันบ่แม่นว่ารถบ่มีพี่น้อง รถหลายพร้อมจังหวะนั้นเนาะค่ะพี่น้อง นัทแบบขับรถไปน้ำตานัทก็ไหลไป ฮ้องไห้ แฟนนัทก็ฮ้ายให้ต่างหากนั่นน่ะค่ะ เพราะหยัง เพราะว่าเพิ่นเอาชีวิตเพิ่นมาเสี่ยงนำเมีย ซึ่งเพิ่นก็อยากให้เมียเป็นเนาะค่ะพี่น้อง อยากให้เมียขับรถเป็น เพิ่นก็เลยเอาชีวิตมาเสี่ยง <laughs> เพิ่นอยากให้นัทเป็นเนาะค่ะพี่น้อง ในความคิดน่ะนะ เพิ่นก็เลยถ้าบ่หัดแบบนี้นะ นัทบ่เป็นไว ในความคิดของเพิ่นนะคะพี่น้อง ออกถนนใหญ่ <laughs> เถียงกันตลอดทาง โมโหให้แฟนแบบว่าแทบอยากแบบจอดรถชะงักอยู่ตรงกลางถนนเลยค่ะพี่น้อง แบบเครียดแบบโมโหแฮง แบบแทบสิแบบอยากเลิกกันกับผัวประมาณนั้นนะคะพี่น้อง จังหวะนั้นเนาะค่ะพี่น้อง บาดทีนี้พอแต่กลับมาบ้านก็ทะเลาะ นัทก็ทะเลาะกับแฟนเนาะค่ะ นัทก็ฮ้ายให้แฟน นัทก็จ่ม นัทก็แบบว่า นัทบ่อยากขับแล้ว นัทย้านเธอ ฉันขับยังบ่ทันเก่งบ่ทันเป็น เธอพาฉันไปถนนใหญ่เฮ็ดจั่งใด เผื่อฉันตายเด้ ฉันเฮ็ดจั่งใด ว่าซั่นน่ะ ฉันก็ท้อง ตอนนั้นนัทท้องแมทธิวเนาะค่ะ นัทท้องได้ประมาณ 2 เดือนนะคะ นัทท้องแมทธิว ยังบ่ทันท้องแก่ ยังท้องอ่อนๆอยู่ แต่ว่าไปหัดขับรถนะคะพี่น้อง เธอสิเฮ็ดจั่งใดนี่ ชีวิตที่สามนี่อยู่ในท้อง ก็เลยว่าจั่งซี้ เธอมาหัดขับรถแบบนี้บ่ได้ ถ้าฉันเป็นอิหยังมา ลูกในท้องได้บาดนี้ ทั้งเธออีกบาดนี้ตายจบกันพอดี พ่อแม่ฉันอยู่บ้านล่ะ ฉันสิเฮ็ดจั่งใด นั่นล่ะ นัทก็ร้ายไปบักยาว <laughs> ทะเลาะกัน เครียดฮ้องไห้เสียใจ ยังว่าบ่คุยกับแฟนต่างหาก แทบสิเลิกกับสามียังว่าตอนนั้น แฟนก็บ่ฮู้สิว่าจั่งใดเนาะ แฟนก็ ฉันอยากให้เธอเป็น ฉันถึงอันนี้ฮ้ายให้เธอ ฉันถึงอันนี้ให้เธอ เสร็จแล้ว พอแต่นัทใจเย็นลงเนาะค่ะพี่น้อง นัทก็ย่างไปหาแฟน ไปขอโทษแฟน <laughs> นัทไปขอโทษแฟน ฉันขอโทษนะ ฉันเข้าใจแล้วว่าเธออยากให้ฉันเป็น เถียงเธอ เพราะว่าฉันย้าน ฉันย้านตาย ก็เลยว่าจั่งซี้ เพราะว่าฉันก็มีลูก ฉันก็ท้องกับเธอ อีกอย่างเธออีก ถ้าแม่นเป็นหยังมา พอดีล่ะ ชีวิตเฮา ครอบครัวสามคน พ่อแม่ลูกตายนำกันเบิดทุกคน ก็เลยว่าจั่งซี้นะ ทั้งๆที่ฉันก็เข้าใจอยู่ แต่ว่าเธออยากสอนให้ฉันเป็น แต่ว่าฉันบ่ทันเก่ง ฉันบ่ทันได้ไปเรียนกับครูเลย เธอพาฉันออกถนนใหญ่แล้ว ประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้องจ๋า แฟนก็เลยว่า ฉันอยากให้เธอเป็น ก่อนเธอสิไปเรียนกับครู ฉันก็อยากให้เธอเป็นจักนิดจักหน่อยซะก่อน ฉันก็เลยพาออกถนนใหญ่ ถ้าฉันบ่อยากให้เธอเป็น ฉันจะเอาชีวิตฉันไปเสี่ยงเฮ็ดหยัง สามีก็เลยว่าจั่งซี้เนาะ สามีก็เลยกอดปลอบใจแล้วก็ลูบหัวเนาะค่ะ ก็เลยว่า ฉันก็ขอโทษคือกันที่ฉันตะคอก ฉันฮ้ายให้เธอ เพราะว่าฉันอยากให้เธอเป็น เธอสิได้แบบว่าขับรถ เธอสิได้เก่ง เธอสิได้ซ่อยเหลือตัวเองได้ ยามฉันเป็นหยังมา เธอสิได้ซ่อยเหลือตัวเองได้ ประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้อง บ่แม่นว่ารอฉันคนเดียว ประมาณนี้เนาะค่ะ ก็เลยนั่นล่ะค่ะ ก็เลยขอโทษแฟนไป ก็เลยปรับความเข้าใจกันนั่นล่ะค่ะ แฟนก็เลยว่าให้เธอใจเย็นๆ ให้เธอค่อยๆ เรียนรู้ไป หลังจากที่ไปขับมาแล้วเนาะค่ะ ก็มานั่งคุยว่า เออ ฉันบ่เข้าใจหม่องหั้นหม่องนี้นะ ประมาณนี้ แฟนก็ค่อยบอกนัทเนาะค่ะ บัดทีนี้เพิ่นก็เลยเริ่มนัดกับครูสอนขับรถมาให้เนาะค่ะ ชั่วโมงละ 23 ปอนด์ พอดีเพิ่นเห็นว่านัทเป็นชาวต่างชาติ เพิ่นก็เลยลดให้นัทเหลืออยู่ 22 ปอนด์เนาะค่ะพี่น้องจ๋า ก็นัทก็เรียนกับครูแบบว่าครูก็ใจดีมากๆ เลยค่ะพี่น้องจ๋า แบบใจเย็นมากๆ แบบคล้ายๆ กับว่าสอนให้เฮาแบบ เพิ่นก็พยายามแบบว่า เวลาเพิ่นสอนเฮา เพิ่นก็คล้ายๆ ว่าเอาแบบคำเว้าแบบว่าตลกๆ ให้เฮาคลายเครียด บ่ให้เฮากดดันนะคะพี่น้อง แบบว่าสบายๆ เลยค่ะพี่น้องจ๋า แบบนั้นเลย แต่ว่าผู้ใดสนใจถามนัทได้เนาะค่ะ ถ้าผู้ใดอยู่แถวนิวทาวน์นา ผู้ใดมาอยู่เมืองนอกใหม่ๆ ก็ถามนัทได้เด้อค่ะ เพราะว่าครูคนเนี้ยเพิ่นนิสัยดีค่ะพี่น้อง เป็นกันเองมากๆ เลย แล้วก็เพิ่นจะบ่กดดันเฮา คล้ายๆ ว่าเพิ่นสิพยายามแบบเว้าแบบบางสิ่งบางอย่างขึ้นมาให้เฮาแบบบ่เครียด ให้เฮาแบบได้ขำ ให้เฮาขับรถแบบสบายๆ แบบบ่มีหยังต้องกังวลเลยค่ะพี่น้องจ๋า เฮารู้สึกว่าอุ่นใจนะคะพี่น้อง นัทก็มีเบอร์เพิ่นอยู่เนาะค่ะพี่น้องจ๋า ก็สามารถติดต่อนัทมาได้เนาะค่ะ ผู้ใดอยากเรียนขับรถเนาะค่ะ ของอาจารย์คนนี้เนาะค่ะ ของครูสอนคนนี้เนาะค่ะพี่น้องจ๋า เพิ่นจะสอนเฉพาะบริเวณใกล้บ้านเนาะค่ะ ก็ประมาณเมืองนิวทาวน์นา แล้วก็คอมเบอร์แถวๆ นี้นะคะพี่น้อง ซึ่งถ้าเป็นพื้นที่ไกลกว่านี้เพิ่นจะบ่รับเนาะค่ะ เพราะว่าอยู่ไกลเนาะค่ะ เพิ่นจะสอนเฉพาะแบบว่าในพื้นที่ใกล้ๆ เนาะค่ะ ระหว่างคอมเบอร์กับนิวทาวน์นาประมาณนี้เนาะค่ะ เรียนประมาณ 44 ชั่วโมงนะคะพี่น้อง นั่นล่ะ เสร็จแล้วสอบภาคทฤษฎีก็สามรอบค่ะพี่น้องถึงผ่าน แต่ว่าการสอบแต่ละครั้งเนี่ยต้องเสียเงิน 30 ปอนด์นะคะพี่น้องจ๋า 30 ปอนด์ ซึ่งนัทเสียไป 60 ปอนด์ เพราะว่าหยัง เพราะว่านัทสอบสามครั้ง ครั้งละ 30 ปอนด์ เพราะว่ามันบ่ผ่านพี่น้อง มาผ่านรอบที่สาม ภาคทฤษฎีนะคะพี่น้อง ภาคเฮ็ดกานะคะพี่น้อง แล้วก็มีแบบว่าให้เฮากดในคอม แล้วก็มันจะมีแบบถนนให้เฮาอันนี้เนาะค่ะพี่น้อง ให้เฮาขับ ให้เฮากด แล้วก็เฮาสิหลบรถได้จั่งใด เฮาสิถอย เฮาสิอันนี้ มันจะมีแบบสอนในหั้นนะคะพี่น้อง บัดนี้ พอแต่นัทสอบผ่านภาคทฤษฎีแล้วเนาะค่ะพี่น้องจ๋า บัดนี้นัทไปสอบขับรถอีหลี บัดนี้ภาคปฏิบัติ ครั้งเดียวผ่านค่ะพี่น้อง สุดยอดเลย นัทดีใจว่าซั่น แต่ว่าสอบภาคปฏิบัตินี่นัทเสีย ถ้าจำบ่ผิดก็ประมาณ 85 ปอนด์ ประมาณนี้เนาะค่ะ นัทบ่รู้ว่า บ่แน่ใจว่า 80 หรือว่า 85 มันก็ดนเนาะค่ะพี่น้อง หลายปีแล้วค่ะพี่น้อง นัทเรียนขับรถมาเนี่ย แต่ว่านัทสอบครั้งเดียวค่ะ ภาคปฏิบัติครั้งเดียวผ่านเลย นัทดีใจว่าซั่นค่ะพี่น้องจ๋า <laughs> บัดนี้นัทก็ขับรถแบบอันนี้เลยพี่น้อง แบบว่าอันนี้เลย แบบบ่คือแต่กี้ แต่กี้ย้านๆ กลัวๆ แบบบ่กล้าขึ้นฮอดรถเมล์แต่กี้ ซุมื้อนี้ก็เลยว่า ลาก่อนนะรถบัส ว่าซั่นนะ ฉันขับเป็นแล้ว ว่าซั่น <laughs> ประมาณนี้เนาะค่ะ ก็นั่นล่ะค่ะ ที่เฮามาอยู่เมืองนอก เฮาขับรถบ่เป็น เฮาก็สามารถขับรถเป็น ประสบการณ์มันจะสอนเฮาเองนะคะพี่น้องจ๋า จากที่เฮาแบบเป็นคนที่แบบว่ากลัวๆ เนาะค่ะ บ่ค่อยแบบว่ามีความกล้า บ่ค่อยมีความมั่นใจ พอแต่เฮามาอยู่เมืองนอก ประสบการณ์หลายๆ สิ่งหลายๆ อย่างมันก็เฮ็ดให้เฮามีความมั่นใจมากขึ้นนะคะพี่น้อง ที่นี่ก็ขยัน ขยันในที่นี้เนาะค่ะพี่น้องจ๋า จากที่นัทเคยอยู่เมืองไทยเนาะค่ะ นัทก็ขยัน ขยันทำงานเลยค่ะพี่น้อง นัทเป็นคนขยันเลยนะคะพี่น้อง เพียงแต่ว่านัทมีโรคประจำตัวแต่กี้เนาะ ที่นัทเคยเป็นไทรอยด์เป็นพิษเนาะ แต่กี้ สมัยแต่กี้เนาะ แต่ว่าตอนนี้นัทหายขาดเนาะค่ะ นัทก็เคยเฮ็ดคลิปบอกแล้วเนาะค่ะว่าเป็นหยังนัทคือหายขาดเนาะค่ะพี่น้องจ๋า บัดทีนี้พอแต่นัทมาอยู่เมืองนอกเนาะค่ะพี่น้อง อยู่เมืองไทยเนี่ย ถ้าเกิดว่าเฮาเฮ็ดงาน เฮาอยากออกจากงาน เฮาย่างออกจากงานก็ได้ เฮาไปหางานใหม่เฮ็ดก็ได้ แล้วบางทีมันอาจจะหาง่ายกว่าอยู่เมืองนอกด้วยซ้ำ เพราะว่าอยู่เมืองไทยนะ เฮาออกจากงาน เฮาย่างหาตามถนนหนทาง แบบว่าถามเขาว่ารับคนงานบ่ ประมาณนี้ เมืองไทยเฮามันง่ายเนาะค่ะพี่น้องจ๋า บางคนก็เขียนป้ายติดเลยว่ารับสมัครคนงาน ประมาณนี้ ล้างถ้วยล้างจานอิหยังซี้ มันสิหาแบบ หางานง่ายเลยค่ะพี่น้อง เว้าง่ายๆ เนาะค่ะ แต่ว่าอยู่เมืองนอกเนี่ย เป็นหยังนัทถึงว่าเฮ็ดให้เฮารู้จักขยันมากขึ้น เพราะว่าอยู่เมืองนอก หางานยากอีหลีพี่น้อง เฮาต้องหาเสิร์ชหาในออนไลน์เด้อค่ะพี่น้อง บ่ได้ว่าย่างหาแบบปกติทั่วไปคือเมืองไทยเฮาเด้อค่ะพี่น้อง ย่างหาบ่ได้เด้อค่ะ ต้องเสิร์ชหาในออนไลน์เนาะค่ะพี่น้องจ๋า แล้วก็ภาษาก็มีส่วนเกี่ยวข้องเนาะค่ะ ถ้าเฮาบ่แน่นเนาะค่ะ เฮาก็ไปสมัครงานเขาก็บ่ค่อยอยากรับเฮา เพราะว่าภาษาบ่แน่นเนาะค่ะ แต่ว่านัทได้เฮ็ดงานนี่ก็เพราะว่านัทก็ใช้เส้นแหน่เนาะค่ะพี่น้องจ๋า ก็อาศัยเรียนรู้ไปนำเนาะค่ะพี่น้อง นัทก็ไปเรียนนำปีหนึ่ง เรียนเอาภาษาเนาะค่ะพี่น้อง มันก็เลยได้เฮ็ดงานเนาะค่ะ อยู่เมืองนอกเนี่ย งานมันหายากแม่นบ่ บัดทีนี้พอแต่เฮาได้งานแล้ว งานที่เฮาเฮ็ดน่ะ ต่อให้มันแบบว่าบ่มักหรือจั่งใด หรือว่ามันโอเคอยู่ เฮาพอทนได้ หรือว่างานหนักจั่งใดจั่งซี้ ถ้าเฮาคิดอยากออกจากงานเนี่ย สำหรับโตนัท ประสบการณ์ของนัทเนาะค่ะ นัทคิดว่าถ้าเฮาออกนะ มันสิติดนิสัย ถ้าเฮาเฮ็ดหม่องนี้ เฮาบ่มีความอดทน เฮาออกไป เฮาก็บ่ฮู้ว่าเฮาสิไปเจออิหยังแม่นบ่ หม่องใหม่ ถ้าเฮาไปเข้างานหม่องใหม่ มันก็เป็นคือกันเบิด บ่ว่าอยู่หม่องใด ขึ้นอยู่กับเฮาว่าเฮาสิรับมือกับคนในที่ทำงานอย่างไรเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าเฮาฮู้ว่าเขาเป็นคนแบบนั้น เฮาสิเฮ็ดจั่งใด เฮาสิรับมือจั่งใดกับสิ่งที่เฮาเจอมาเนาะค่ะพี่น้อง ในหม่องเฮ็ดงานอาจจะมีบ้างหลายพ่อพันแม่อยู่ด้วยกันเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าเฮาบ่ชอบใจหม่องใด เฮาบ่คือฝรั่งเนาะค่ะ ฝรั่งนี่เขาจะเลือกงานเด้ ถ้าเขาบ่มัก เขาบ่มีความสุข เขาไม่แฮปปี้ เขาก็จะออกจากงานเลย เพราะว่ารัฐบาลเขาซ่อยค่ะ เขาก็สามารถมีเงินเลี้ยงดูเขาเวลาเขาตกงานซี้นะคะพี่น้อง แต่ว่ามันก็บ่ได้หลายส่ำเฮาเฮ็ดงานบ่ล่ะค่ะพี่น้อง แต่มันก็ยังดีที่มีเงินดูแลเนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่าอย่างเฮาเนี่ย เฮานี่เป็นชาวต่างชาติ เฮาเฮ็ดงานเนาะค่ะพี่น้องจ๋า เฮาสิแบบมาออกคือฝรั่งบ่ได้เนาะค่ะ แต่ว่าตอนนี้นัทสามารถ ถ้าสมมุติว่านัทอยากออกจากงาน นัทก็ออกได้เนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็รัฐบาลสามารถซ่อยนัทได้เนาะค่ะ ตอนนี้คือว่านัทบ่ต้องเฮ็ดวีซ่าแล้วเนาะค่ะ นัทเหลือแต่ว่าไปสอบ Like UK Test เท่านั้นเองเนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้นัทก็ได้รับสิทธิคือคนอยู่นี่แล้วเนาะค่ะ ตอนนี้คือว่าประเทศอังกฤษเนี่ยต้องซ่อยเหลือนัทเนาะค่ะ นัทสามารถซ่อยเหลือนัทได้แล้ว เพราะว่านัทบ่ต้องเฮ็ดวีซ่าแล้ว เพราะว่านัทผ่านมาแล้วครบเรียบร้อยเนาะค่ะพี่น้อง ยังแต่ว่าไปสอบ Like UK Test สอบเอาพาสปอร์ตของเป็นพลเมืองของอยู่นี่เนาะค่ะพี่น้องจ๋า แต่ว่าทุกอย่างคือว่าสิทธินัทได้คือของคนอยู่นี่เนาะค่ะ ถ้าเกิดว่านัทตกงานมา รัฐบาลก็สามารถซ่อยนัทได้เนาะค่ะ ตอนนี้เนาะค่ะ เว้าถึงแต่ก่อนเนี่ย นัทยังคาเฮ็ดวีซ่าอยู่เนาะค่ะ รัฐบาลเขาสิบ่ซ่อยหยังเลยเนาะค่ะพี่น้องจ๋า นอกจากว่านัทสิเฮ็ดงานซ่อยเหลือเจ้าของเองกับสามีซ่อยนัทประมาณนี้ค่ะพี่น้อง นั่นล่ะค่ะ บัดทีนี้ก็เฮาต้องอยู่ให้ได้ งานก็หลายพี่น้อง งานก็หลาย แต่ว่าขึ้นอยู่กับเฮาว่าเฮาสิขยันเฮ็ดงานบ่ ประมาณนี้นะคะพี่น้อง แต่อยู่เมืองนอกนี่นัทดีใจเด้ที่มีงานหลาย เพราะว่ามันได้เงินนำ หนึ่งละมันได้เงิน สองงานมันก็มั่นคง แล้วก็งานหลาย แต่ว่าพนักงานมีปัญหา พนักงานลาออกเยอะ แล้วก็ส่วนมากก็จะมีพวกเอเจนซี่มาทำแทนประมาณนี้นะคะพี่น้อง มื้อหนึ่งน่ะแปลกหน้ามาซุมื้อซุมื้อพี่น้องจ๋า เพราะว่าคนบ่พอ และอีกอย่างมันก็โควิดนำ บัดนี้มันหลายอย่างนะคะพี่น้อง งานมันหลายกว่าเก่า ตั้งแต่มีโควิดนะคะพี่น้อง งานหนัก งานหลายกว่าเก่า งานมันต้องละเอียดมากกว่าเก่านะคะพี่น้อง นั่นล่ะค่ะ แต่นัทก็มีความสุขในงานที่นัทเฮ็ดเนาะค่ะพี่น้องจ๋า นัทก็อยู่ของนัทจนนัทอยู่ได้ 9 ปีจะ 10 ปีได้พี่น้อง นัทอยู่หม่องเฮ็ดงานเนาะค่ะพี่น้อง นัททนอยู่ขนาด ทั้งๆที่นัทก็เจอมรสุม เจอปัญหา เจออุปสรรค ถูกใส่ร้ายแน่ ถูกเพื่อนกลั่นแกล้งแน่ สารพัดค่ะพี่น้อง ถูกเอาเปรียบแน่ สารพัด แต่นัทก็อยู่ของนัทได้ 9 ปีเนาะค่ะพี่น้อง 9 ปี เพราะว่านัทฮู้จักคนในหั้นแล้ว ฮู้จักนิสัยเขาแล้วเป็นจั่งใดจั่งใด เขามาแบบนี้ เฮาสิรับมือแบบใด ประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้อง เฮาฮู้ใจเขาแล้ว นัทก็เลยบ่ออกจากหม่องเฮ็ดงาน นอกจากว่า นัทจะบ่ไหวอีหลี นอกจากว่ามันสิหนักหนาสาหัสอีหลี นัทถึงจะบ่อยู่เนาะค่ะพี่น้อง นัทก็อยู่จนทุกคนยอมรับในโตนัทเนาะค่ะพี่น้อง นัทก็เฮ็ดงาน ถึงเวลาเข้างานก็คือทำงาน ถึงเวลาเลิกงานก็คือกลับบ้านเนาะค่ะ สิ่งใดที่มันบ่ดี เฮาก็บ่รับเอา เฮาก็ทิ้งขว้างไว้ที่หม่องเฮ็ดงาน เฮากลับมาบ้าน ครอบครัวเฮาสำคัญกว่าเนาะค่ะพี่น้องจ๋า นั่นล่ะค่ะ นัทเฮ็ดงานในเมืองนอกเนาะค่ะพี่น้อง ซึ่งความขยันนี่แหละค่ะ แล้วก็อีกอย่างนะ เฮาเฮ็ดงาน นัทก็นึกถึงครอบครัว ภาระข้างหลังเนาะค่ะ ทั้งพ่อแม่พี่น้องนัทอยู่บ้านนำ นัทก็คิดถึงพ่อแม่นัทนำ แล้วก็ไสสิหนี้สินภาระที่ต้องรับผิดชอบเนาะค่ะ ออกรถให้พ่อ ก็ต้องใช้หนี้ค่างวดรถแม่นบ่ค่ะพี่น้องจ๋า นัทก็นึกถึงอันนี้คือกัน ก็เป็นแรงผลักดัน เฮ็ดให้นัทนี่มีพลัง มีกำลังใจในการสู้ชีวิต ในการเฮ็ดงานเนาะค่ะ เงินที่นัทเฮ็ดได้ นัทก็ส่งกลับบ้านทุกเดือนทุกเดือน ดูแลพ่อแม่ ใช้หนี้ค่างวดรถเนาะค่ะพี่น้องจ๋า นั่นล่ะค่ะ เฮ็ดให้นัทแบบว่าเป็นคนขยันมากขึ้น เป็นคนอยากเก็บนะคะพี่น้อง อยากเก็บ อยากอดออม อยากประหยัดเนาะค่ะ แล้วก็อีกอย่างก็ เฮามาอยู่เมืองนอกแม่นบ่ค่ะ เฮาอยู่ไกลพ่อไกลแม่จ้ะ เฮาอยู่ไกล บัดนี้มันเฮ็ดให้เฮาแบบว่าคิดฮอดพ่อแม่ค่ะพี่น้อง เพราะหยัง เพราะว่าแต่กี้เฮาอยู่เมืองไทย เฮาสิโทรหา เฮาสิกลับไปบ้าน กลับตอนใดก็ได้ ถ้าเฮาลางานไป เฮากลับบ้านก็ได้ โบกแท็กซี่กลับบ้าน ขึ้นรถไปหมอชิตกลับบ้านก็ได้ มันก็ง่ายบ่ค่ะ อยู่นี่จะโบกแท็กซี่กลับบ้านมันก็ไปบ่ได้ แท็กซี่มันไปบ่ได้ ภูเขามันหลายหน่วยค่ะพี่น้อง <laughs> มันข้ามภูเขาข้ามจักประเทศล่ะ เพื่อสิไปได้แม่นบ่ค่ะพี่น้องจ๋า มันก็เฮ็ดให้เฮาแบบว่าอยู่นี่มันก็เหงา แล้วก็บ่มีหมู่คุยเนาะค่ะ ถ้าบ่รู้จักเพื่อนคนไทยก็บ่มีหมู่คุย ขนาดรู้จักหมู่คนไทยก็ยังบ่ค่อยได้คุยกัน เพราะว่าต่างคนก็ต่างมีครอบครัว ต่างคนก็ต่างต้องทำงาน มีหน้าที่ภาระของแต่ละคน แต่ละครอบครัวเนาะค่ะพี่น้องจ๋า แล้วอีกอย่างก็ฝรั่งประเพณีอยู่นี่นะ เขาจะอยู่ไผอยู่มัน ขนาดเขามีญาติพี่น้อง เขายังบ่ค่อยมาหากันดุปานใด ถ้าบ่มีความจำเป็นอีหลี บ่มาเยี่ยมกันประมาณเนี้ยค่ะ เขาก็บ่มาเด้พี่น้อง เขาบ่มายุ่ง บ่มาอันนี้เกี่ยวข้องกับเฮาเด้ นอกจากว่าเขาอยากมาอีหลี อยากมาเยี่ยมเฮาอีหลี เขาถึงมา อยู่นี่แบบอยู่ไผอยู่มันค่ะพี่น้อง เป็นความแบบว่ามีความเป็นส่วนตัวสูงนะคะ ฝรั่งเนาะค่ะพี่น้องจ๋า นั่นล่ะค่ะ ก็เลยเฮ็ดให้นัทแบบว่าคิดถึงพ่อแม่ และอีกอย่าง งานที่นัทเฮ็ดก็เป็นงานแบบว่าบ้านพักคนชราเนาะค่ะพี่น้อง แล้วงานที่นัทเฮ็ดน่ะ นัทก็เห็นซุมื้อเนาะค่ะว่าเป็นจั่งใดจั่งใด บัดนี้มันก็สะท้อนให้นัทนึกถึงว่าคนที่เขาเอาแม่เขามาไว้อยู่บ้านพักชรา บ้านพักคนชราเนี่ย เขาบ่มีเวลาไปเบิ่งแม่เขา บางคนมาหาแม่ มาดูแลแม่ มาเยี่ยมแม่ มาเยี่ยมแม่บ่พอ ทะเลาะกัน แล้วก็บ่มาหาแม่อีกเลย แม่ฮ้องไห้จนแม่คิดมาก จนในที่สุดก็นั่นล่ะค่ะพี่น้อง แล้วก็มันสะท้อนนะคะพี่น้อง มันสะท้อนให้นัทคิดถึงพ่อแม่ คิดฮอดพ่อแม่นะคะพี่น้อง แบบว่าอยากกลับไปดูแลพ่อแม่ เพราะว่านัทเฮ็ดงานในจุดนั้น นัทก็ฮู้เห็นเนาะค่ะ แบบ ความเห็นแบบว่าคนเฒ่าคนแก่ แล้วนัทก็นึกถึงยายของนัทแล้วก็พ่อแม่เนาะค่ะ เฮ็ดให้นัทแบบว่าคิดฮอด อยากกลับไปตอบแทนพระคุณเพิ่น อยากกลับไปกราบเท้าเพิ่น อยากกลับไปขอขมาเพิ่น นัทก็บ่รู้ดอกว่านัทเฮ็ดอิหยังผิด แต่ว่าเฮาก็ตั้งแต่น้อยเท่าใหญ่ เฮาอาจสิถกเถียงเพิ่นจั่งซี้เนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่าความคิดของนัทน่ะ อยากกลับไปกราบเท้าเพิ่น ไปล้างเท้าให้เพิ่นเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็ให้เพิ่นอวยพรให้เนาะค่ะ แล้วก็อยากกลับไปดูแลเพิ่น บอกง่ายๆ อยากไปดูแลเพิ่น แต่มันไปยังบ่ทันได้เนาะค่ะพี่น้อง อยากเฮ็ด แต่ว่านัทก็เฮ็ดได้แค่ว่าส่งเงินกลับบ้าน ดูแลเพิ่นทุกเดือนบ่ให้ขาดเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็โทรหาเพิ่น แต่มันก็บ่ค่อยอุ่นใจเท่ากับว่าเฮาไปเห็นพ่อเห็นแม่ กอดพ่อกอดแม่เฮาเนาะค่ะพี่น้องจ๋า นั่นล่ะค่ะ มันก็เลยแบบว่า แล้วในความคิดของนัทว่า ฉันเห็นในที่ทำงานฉันแบบนี้แล้ว ฉันอยากกลับไปบ้าน ฉันอยากเฮ็ดอิหยังให้พ่อแม่ฉันมีความสุข พ่อแม่ฉันอยากกินหยัง ฉันก็จะพยายามหาให้พ่อแม่ฉันกินให้อิ่ม กินอันนี้เนาะค่ะพี่น้อง ความรู้สึกว่าอยากดูแลพ่อแม่ อยากตอบแทนพระคุณพ่อแม่ พ่อแม่แบบว่าบ่อยากให้เฮ็ดให้พ่อแม่เสียใจ อยากให้พ่อแม่มีความสุข นั่นล่ะค่ะพี่น้อง คือว่ามันสะท้อนเฮ็ดให้เฮาแบบว่านึกถึงพ่อแม่ของเฮา เพราะว่าเฮาเห็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้ว แล้วความรู้สึกของเฮานะคะพี่น้อง เฮาจากบ้านจากเมืองมานะคะพี่น้อง อยู่นี่นะพ่อแม่นะ ฝรั่งเนี่ยพ่อแม่น่ะเขาสามารถตัดขาดกันได้เด้พี่น้อง พ่อแม่ พี่น้อง ลูก เขาตัดขาดกันได้เลยเด้ เขาสิบ่สนใจกันเลย ถ้าแม่นตัดขาดคือตัดขาดเด้พี่น้อง เขาสิมีอันนี้เลยเด้ แต่ว่าสำหรับคนไทยเฮานี่ เยื่อใยความเป็นพ่อเป็นแม่สายเลือดมันผูกพันกัน พี่น้อง มันตัดขาดกันบ่ได้ จั่งใดผิดกันส่ำใดก็ต้องอันนี้คือเก่า แต่ว่าฝรั่งนี่ตัดขาดก็คือตัดขาดเลย พี่น้อง บ่คือกับคนไทยนั่นล่ะค่ะ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์จั่งใด จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะ สิได้บ่พลาดทุกคลิปที่นัทโหลดลงจ้า สำหรับมื้อนี้ต้องขอลาไปก่อน ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ